เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่ามีตัวไหนมั่งที่ช่วยรักษาสิวได้ดีแล้วก็เห็นผลเร็วด้วยก็คือเห็นเขาเคลมตัวนี้นะคะ แล้วก็ราคาน้องเขาเนี่ย <coughs> ค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับไมค์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไมค์จะมาแนะนำเซรั่มตัวโปรดของไมค์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเซรั่มตัวโปรดที่ไมค์ใช้กันในช่วงนี้หรือว่าช่วงที่เป็น New Normal ต้องใส่หน้ากากทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะว่าไมค์ใช้ตัวไหนแล้วก็เป็นตัวโปรดด้วยนะคะทุกคน ตัวที่ไมค์ใช้จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น Miracle Serum ตัวนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์เกาหลีนั่นเองนะคะทุกคน จะเป็นแบรนด์เกาหลี แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยนานหรือยังนะคะ แต่ก็คือไมค์เพิ่งได้ใช้ประมาณเดือนสองเดือนที่ที่เราใช้ชีวิตแบบใหม่กัน ก็คือเราต้องใส่หน้ากากใช่ไหมคะ ช่วงนั้นก็คือเป็นสิวเห่อหนักมากเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นสิวบริเวณช่วงที่เราใส่แมสปิดนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ตรงนั้นจะเป็นสิวแบบสิวเม็ดเล็กๆอะค่ะ เหมือนสิวผดสิวผื่นอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสิวอักเสบด้วยตรงบริเวณแก้มนี่ก็คือจะขึ้นหนักเลย ก็คือจะเป็นเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็ไม่ยอม เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ยอมขึ้น คือไม่ไม่ยอมไม่ยอมหัวหัวของเขาอะค่ะ ไม่ยอมไม่ยอมออกมาจาก ไม่ยอมไม่ยอมขึ้นมาจากผิวหนังเรานั่นเอง ก็คือเหมือนจะเป็นอุดตันอยู่ข้างใน แล้วก็จะเป็นเม็ดด้านๆข้างในเลยนะคะทุกคน ก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่ามีตัวไหนมั่งที่ช่วยรักษาสิวได้ดีแล้วก็เห็นผลเร็วด้วย ก็คือเห็นเขาเคลมตัวนี้นะคะ แล้วก็ราคาน้องเขาเนี่ย <coughs> ค่อนข้างที่จะถูกด้วยนะคะทุกคน อย่างเช่นตัวเนี้ยมายซื้อใน Shopee สั่งในผ่าน Shopee เลยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวแล้วก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวมายจะส่งลิงก์ไว้ในข้างล่างให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้เขาเคลมมาบอกว่า <coughs> ตัวนี้เขาเคลมมาบอกว่าช่วยลดชะลอการเกิดสิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยนะคะทุกคนตัวเนี้ย แล้วก็ช่วยลดช่วยลดหน้ามันด้วยนะคะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยหน้ามันเนี่ยเขาไม่ค่อยลดเท่าไหร่ หรือว่าไมค์เป็นคนที่หน้ามันเยอะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ช่วยไมค์จริงๆแล้วก็คือเป็นช่วยลดการเกิดสิวนั่นเองนะคะ ตรงตรงสิวที่มันขึ้นมันยังไม่ยอมขึ้นหรือว่าอะไรนะคะ มันก็จะหายไปเลย หายไปแบบหายไปปิดทิ้งเลยนะคะ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนอันใหม่มันก็ไม่เชิงว่าจะไม่ขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่ามันยังคงขึ้นมาอยู่ แต่ว่ามันลดน้อยลงมากเลยนะคะ ตัวนี้ <coughs> ไม่แนะนำให้ใช้เช้าแล้วก็เย็นเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไงมั่งเนาะ เนื้อเซรั่มของน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เลย เขาจะไม่เหนอะหนะนะคะทุกคน แล้วก็ซึมซาบได้เร็วด้วยนี่ มาเกลี่ยแล้วก็หายไปเลย หายไปเลยนะคะ ซึมซับเข้าไปมันไม่เหนียวเหนอะหนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย <coughs> มันจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ทุกคนน่าจะไม่เห็นนะคะ มัน มันจะแบ่งเป็นสองชั้นเนาะ มันเหมือนจะมีน้ำมันชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นน้ำอยู่ชั้นหนึ่ง ก็คือเวลาใช้ก็ต้องเขย่าอีกทีหนึ่ง แล้วก็ ทาบริเวณใบหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไมค์จะลงลิงก์ไว้ใน ใน description box ข้างล่างนะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ชอบคลิปนี้ยังไงรบกวนกดคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ มันจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับ